เจริญพรท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน ทุกผู้ทุกนามมหาชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 22 มิถุนายนวันพระแรม 8 ค่ำ ตามเคยเราทำรายการต่อเนื่อง ทีนี้ต่อจาก เมื่อวานนี้ จะเป็น ผู้ฉลาดในเรื่องกรรม ใครจะฉลาดยังไงแบบไหน อ้าว มาฟังกัน ผู้ฉลาดในเรื่องกรรม บุคคลเป็นพราหมณ์ เพราะชาติ กำเนิด ก็หาไม่ได้ นะ จะเป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ จะ มิใช่ พราหมณ์เพราะชาติ กำเนิด ก็หาไม่ได้นะ บุคคลเป็นพราหมณ์ เพราะกรรม อันนี้น่าฟังนะ ตัวพวกเรานี่แหละ เป็นพราหมณ์เพราะกรรม เป็น พราหมณ์เพราะกรรมเป็น พราหมณ์ก็ เพราะกรรม บุคคล เป็นชาวนา ก็เพราะกรรม เป็นศิลปิน ก็เพราะกรรม บุคคลเป็นพ่อค้า ก็เพราะกรรม เป็น คน อะไรนะ เป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรม บุคคล แม้เป็น โจร ก็เพราะกรรม แม้เป็นโจรก็เพราะกรรม เป็นนักรบ ก็เพราะกรรม บุคคลเป็นปุโรหิต ก็เพราะกรรม แม้เป็น พระราชา ก็เพราะกรรม นะ เป็นอะไรบ้างกรรมเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 ข้อเนี่ยนะ ก็เพราะกรรม นะ บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมเห็นซึ่งกรรมนั้น ตามที่เป็นจริง อย่างนี้ ชื่อว่าเป็นผู้เห็นซึ่ง ปฏิจจสมุปบาท เป็นผู้ฉลาด ในเรื่องวิบาก แห่งกรรม นะ เป็นผู้ฉลาดในวิบากแห่งกรรม ให้เข้าใจนะ ไปจำเอาไว้เป็นอะไรบ้างก็เพราะกรรมเนี่ย โลกย่อมเป็นไป ตามกรรม หมู่สัตว์ ย่อมเป็นไป ตามกรรม แม้แต่โลกเราอยู่ก็เป็นไปตามกรรมของมัน หมู่สัตว์ ก็เป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายแหล่นี่แหละ หมู่สัตว์ในทั้งหมดเลย สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นเครื่อง ลึงรัด เหมือนลิ่มสลัก ขันยึดรถ ที่กำลังแล่นไป นะที่กำลังแล่นไปอยู่นะ มีกรรม เหมือนสลัก ขันยึดรถนะเหมือนลิ่มสลักขันยึดรถเอาไว้ ให้แล่นไปตามกรรม น่าฟังอยู่นะ สิ่งที่ทำให้มีภพ อะไรทำให้เกิดได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ ตรัสอยู่ว่า เครื่อง ทำไปสู่ภพเครื่องนำไปสู่ภพ เครื่องนำไปสู่ภพ ดังนี้ ก็เครื่องนำไปสู่ภพ เป็นอย่างไร พระเจ้าค่ะ และความดับ ไม่เหลือ ของเครื่อง นำไป สู่ภพนั้น เป็นอย่างไรเล่า พระเจ้าค่ะ อันนี้สาวกท่านถามนะ คงจะเป็นสาวกท่านถาม ราคะ ฉันทะ ความพอใจก็ดี ราคะ ความกำหนัด ฟังดีๆนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะความพอใจก็ดีนะ ราคะ ความกำหนัดก็ดี ราคะหมายถึงความกำหนัดนะ พอใจแล้วก็กำหนัดอันตัวเดียวกันมันไหล มาตามๆกันนะ นันทิ ความเพลินก็ดีเนี่ยมันไหลไปเพลินไปเลย ตัณหา ความทะยานอยาก ก็ดี และอุปายะ กิเลส เป็นเหตุ เข้าไปสู่ภพ กิเลสเป็นเหตุเข้าไปสู่ภพและ อุปาทาน อุปาทานนี่แหละ ความถือ มั่น ด้วยอำนาจ กิเลส ความถือมั่นด้วยอำนาจกิเลส โอ้โหมันอำนาจมันมากเหลือเกินนะ ตัวนี้ อันเป็นเครื่อง ตั้งทับ เครื่องเข้าไป อาศัย และเครื่องนอนเนื่อง แห่งจิต ก็ดี ใดๆ ใน รูป ในเวทนา ในสัญญา ใน สัญญา ในสังขารทั้งหลาย กระใน วิญญาณและในวิญญาณ กิเลสเหล่านี้ นี้เรา เรียกว่า เครื่องนำไปสู่ภพ เป็นเครื่องนำไปสู่ภพ เพราะ ความ นำไปสู่ภพ ความดับ ไม่เหลือ ของเครื่องนำไปสู่ภพ นี้ ได้เพราะ ความดับ ไม่เหลือของ กิเลส มีฉันทราคะ มีฉันทราคะ เป็นต้น เหล่านั้นเอง คือต้องดับกิเลสให้หมด จะไม่ได้เกิด จะไม่มีภพเกิดเลย นะ โอ้ใครจะไปดับได้เนาะทั้งหมดเนาะยากมาก ยากที่สุด เหตุเกิดของทุกข์ ทุกข์ ทุกข์แล้ว อานนท์ ทุกข์นะอ่านผิดนะ ตาก็ไม่ดีเท่าไหร่ ถูกแล้วอานนท์ ความที่สารีบุตร เมื่อตอบปัญหา ใน ลักษณะนั้น เช่นนั้น ชื่อว่า ได้ตอบโดยชอบ อานนท์ ความทุกข์นั้น เรากล่าวว่า เป็นสิ่งที่ อาศัยปัจจัย อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเกิดขึ้น เรียกว่า ปฏิจจสมุป ปน ปฏิจจสมุปปนธรรมนะ ความทุกข์นั้น อาศัยปัจจัย และ อะไรเล่า ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือ ผัสสะ ผู้กล่าว อย่างนี้แล ชื่อว่า กล่าวตรงตามที่เรากล่าว ไม่ เป็นการ กล่าวตู่เรา ด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการ กล่าวโดย ถูกต้อง และ สหธรรมิกบางคน ที่กล่าว ตามก็จะ ไม่พลอยกลายเป็นผู้ ควรถูกติเตียนด้วย ต้องกล่าวว่าผัสสะเท่านั้นเป็นเหตุให้เกิดกรรมนะ ถึงจะถูกต้อง อานนท์ ในบรรดา สมณพราหมณ์ ที่กล่าว สอน เรื่องกรรม ทั้งสี่พวกนั้น ทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม พวกใด ย่อม บัญญัติ ความทุกข์ ว่าเป็นสิ่ง ที่ตนทำเอาด้วย เป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง แม้ ความทุกข์ที่ พวก เขาบัญญัติ นั้นก็ยัง ต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัย จึงเกิด ได้ นะ ต้องอาศัยผัสสะ จะไปกล่าวขึ้นลอยๆอย่างอื่นไม่ได้ สมณพราหมณ์ ที่กล่าวสอน เรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติ ความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ ผู้อื่นทำให้ แม้ความ ทุกข์ที่ พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นเหตุผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม พวกใด ย่อมบัญญัติ ความทุกข์ ว่า เป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง ด้วยผู้อื่นทำให้ด้วย แม้ความทุกข์ ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ถึงแม้ พราหมณ์ ถึงแม้สมณพราหมณ์ ที่กล่าวสอนเรื่องกรรม พวกใด ย่อมบัญญัติ ความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ ทำเองหรือ ใครทำให้ ก็เกิดขึ้นได้ ก็ตาม แม้ความทุกข์ ที่พวกเขา บัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะ เป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ อยู่นั่นเอง จะบัญญัติอะไรเอามาจากไหนก็ต้องอาศัยผัสสะเป็นผู้บัญญัติ เป็นแนวทางบัญญัติถ้าไม่มีผัสสะถ้าไม่มีเหตุเกิดแล้วมันจะบัญญัติได้ไงอะไรมันเกิดเกิดจากอะไรเกิดจากผัสสะมีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด น่าจะเข้าใจเนาะ ฟังมาฟังมาก็ไตร่ตรองตึกตาม ก็ สมควรเจเวลาวันนี้ ก็อนุโมทนากับ ทุกท่านทุกคนผู้ทุกนามมหาชนทั้งหลาย ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ให้ได้ <coughs> กุศลผลบุญได้อานิสงส์ ด้วยการฟังด้วยการสั่งสม นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ